อ่าตอนไหน
โอเคโอเคไม่เป็นไรเปิดเปิดค้างก่อน
ครับผม
โอเค
ช่วยเล่าเหตุการณ์ให้ฟังนิดนึงครับ
ค่ะ ก็คือหนูนั่งก้มหน้าอยู่ข้างหน้านะคะ แล้วทีเนี้ยหนูได้ยินเสียงดังปั้งหนูเลยเงยหน้าขึ้นมา เงยหน้าขึ้นมา แล้วก็เห็นว่ามีคนอ่ะ กระโดดขึ้นมาบนอันเนี้ยหนูก็เลยวิ่งออกไป
อ๋อ
วิ่งออกไปเพื่อที่ไปเรียกคน ไปเรียกพี่ช่วยด้วย มีโจรมาปล้นร้านทองหนูแล้วหนูก็โทรหาหนึ่งเก้าหนึ่ง ใช่แล้วก็วิ่งวิ่งกลับมาก็คือ ไม่มีไม่ไม่มีโจรแล้ว
แล้วน้องเป็นพนักงานที่นี่ใช่ไหมครับ
เป็นพนักงานที่นี่ค่ะ
เราทำงานมานานยังครับ
อันนี้หนูทดลองงานอยู่ค่ะ จะเข้าจะเข้าเดือนที่สามแล้ว
เหตุเกิดประมาณกี่โมงนะครับ
หกโมงประมาณหกโมงห้าสิบห้าค่ะ เพราะว่าหนูโทรหา อ่า เจ้าหน้าที่หนึ่งเก้าหนึ่งตอนหกโมงห้าสิบห้า
ลุงเป็นผู้เห็นเหตุการณ์ใช่ไหม
เห็นเหตุการณ์ตอนที่ออกออกจากประตูนะ
อ่า
เออออกมาก็ชนประตู โลตัสประตูเลื่อนโลตัสเสร็จวิ่งวิ่งมาขึ้นรถอย่างรวดเร็ว แล้วก็สตาร์ทรถ
อืม
อ่าจากจุดไอ้ต้นไฟคริสต์มาส แล้วก็เลี้ยวขวา ยาวออกไปไป เลี้ยวซ้ายออกถนนใหญ่
เป็นเป็นรถอะไรครับ
หน้าทะเบียนป้ายขาวดำอะครับแต่ มีตะแกรงหน้ามีกระจก เสียงรถเนี่ยจะดังมากกว่าปกติ
เป็นเป็นเป็นมอเตอร์ไซค์หรือรถยนต์ครับ
มอไซค์ครับมอไซค์ ขายเวฟอะครับ
อ่า
เวฟรุ่นเก่า
แล้วแล้วลุงลุง
ดำแดงดำแดง
ลุงเห็นตอนเขามาจอดไหม
ตอนเห็นตอนตอน มาจอดแล้วลุงไม่เห็นแต่เห็นมารอบนึงแล้วประมาณห้าโมงกว่าเกือบหกโมงเขาวิ่งไป
อืม
ลานจอดรถฝั่งนู้น วิ่งอ้อมนะวิ่งมาอย่างรวดเร็วนะลุงก็ถามทำไมไม่เปิดไฟเขาเปิดแต่ไฟเลี้ยว
อืม
แล้วก็วิ่งอ้อมมาแล้วก็ลุงก็ไม่ได้สนใจเลย แล้วมาอีกทีก็มาเจอเหตุการณ์เกือบทุ่มหนึ่งอ่ะ นั่นแหละครับ
อ๋อ ลุงเป็นพนักงานที่นี่ใช่ไหมฮะ
ครับผมเป็นพนักงานเก็บรถ
เอ่อ รูปพรรณสันฐานเนี่ยนะฮะเดี๋ยวผมให้ทางกองพิสูจน์หลักฐาน พิสูจน์ให้ได้ใกล้เคียงความจริงให้มากที่สุดก่อน เพราะบอกไปตอนนี้เกรงว่าถ้ามีความคลาดเคลื่อนปุ๊บมันจะคลาดเคลื่อนยาว นะฮะตอนนี้มพทมาด้วย นะครับแล้วจะแจ้งให้ทราบอีกทีหนึ่งนะครับ